สวัสดีค่ะ แอดวานมาแล้วค่ะ มาต่อตอนที่ ยี่สิบห้า นะคะ ของซีรีส์เรื่องราชันเทพบรรพกาลนะคะ God of Lost Fantasy ค่ะ ฟังกันมึนไปเลยไหมคะ ก็ฟังหลับตาฟังก็ได้ค่ะ เพลินๆนะคะ อยู่เป็นเพื่อนกันค่ะ มาต่อเลยนะคะ ก็ม่อชิงเฉิงค่ะ ก็อยู่ที่จิวฮวาเหมินนะคะ ก็เป็นกังวลว่าชินเย่ากับรั่วหวนจะไปช่วยอี้อูเว่ยสำเร็จไหมนะคะ พอคู่นี้ไม่ค่อยได้เข้าวังจะหาอี้อูเว่ยพบไหม ม่อชิงเฉิงก็คิดแผนสำรองไว้ค่ะ จากนั้นนะคะ ภาพตัดมาทางด้านไปชิวชวีนะคะ ที่กำลังเศร้าอยู่อ่ะ ก็ไปหาศิษย์พี่ใหญ่ชูเหมิงค่ะ นี่พี่ใหญ่นะคะ ชูเหมิงเห็นหน้าไปชิวชวีไม่มีความสุข ก็จึงขอให้ไปชิวชวีเล่าเรื่องมานะคะ ว่าเกิดอะไรขึ้น ไปชิวชวีพูดขึ้นว่านางอ่ะมีคนที่นางเป็นห่วงและคิดถึงตลอดเวลา แต่ตอนนี้นางกับเขาคนนั้นไม่สามารถแม้แต่จะเป็นเพื่อนกันได้ เขาไม่ต้องการเป็นเพื่อนกับข้า ไปชิวชวีถามชูเหมิงว่าท่านรู้จักฉินเหวินเทียนไหม ชูเหมิงบอกว่ารู้จัก แต่รู้ว่าเจ้ากับเขาเคยมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกันมาก่อน คือเป็นคู่มั่นกันมานะคะ แต่ชูเหมิงก็ปลอบไปชิวชวีว่าขอให้ไปชิวชวีปล่อยวางอดีตไปซะ มันหวนกลับมาไม่ได้อีกแล้ว และตอนนี้ก็ยิ่งต้องระวังเย่อู่ชวี เจ้าควรคิดดูให้ดี และคิดให้กระจ่างโดยเร็วเพื่อตัวของเจ้าเอง จากนั้นภาพตัดมาในวังค่ะ อี้เทียนเจียวนะคะ มาหาอี้อูเว่ยค่ะ อี้อูเว่ยก็ถามอี้เทียนเจียวว่าเมื่อไหร่จะจัดการกับเขาสักทีล่ะ อี้เทียนเจียวยิ้มนะคะ แล้วก็พูดขึ้นว่าข้ามีเรื่องสำคัญ ต้องการจะพูดกับท่านพี่ เรื่องใหญ่มาก ข้าอยากให้ท่านสละตำแหน่งรัชทายาทซะ แล้วท่านอยากทำอะไรอ่ะก็ทำเลย อี้อูเว่ยหยุดการประดิษฐ์ระเบิดในมือนะคะ แล้วก็มองไปที่อี้เทียนเจียว อี้อูเว่ยพูดขึ้นว่า ได้สิ ไม่มีปัญหา ข้าไม่อยากเป็นรัชทายาทอยู่แล้ว แต่มีเงื่อนไขอยู่สองข้อที่ข้าต้องการ อี้อูเว่ยก็พูดต่อนะคะ หนึ่งคือต้องปล่อยข้าให้เป็นอิสระ ข้าต้องการไปฝึกวิชาและฝึกตนที่จิวฮวาเหมิน และข้าจะไม่กลับมาวังหลวงอีกตลอดชีวิต และสองต้องปล่อยฉินเฉวียนออกจากคุก ตระกูลฉินเป็นผู้บริสุทธิ์เจ้าก็รู้ดี ตระกูลฉินจงรักภักดีต่อแคว้นอี้มาหลายอายุคน อี้เทียนเจียวพูดขึ้นว่า ข้าได้ประกาศให้คนทั้งโลกรับรู้ไปแล้วว่า ตระกูลฉินบริสุทธิ์ อี้อูเหวยก็พูดขึ้นว่า แต่เจ้ายังขังฉินเฉวียนเอาไว้อยู่ หากเจ้าไม่ปล่อยเขาให้เป็นอิสระ ข้าก็จะไม่มีวันให้เจ้าได้ในสิ่งที่เจ้าอยากได้ นี่อี้เทียนเจียวก็บอกอี้อูเหวยว่างั้นข้าต้องขอไปปรึกษากับท่านพ่อก่อน ท่านพ่อคืออุปราชนะคะ แล้วอี้เทียนเจียวก็เดินออกไปค่ะ แล้วก็สั่งทหารยามให้คุมพื้นที่นี้ไว้ให้ดีๆนะคะ นี่อี้เทียนเจียวค่ะ ก็มาปรึกษากับอี้เหิงค่ะ ท่านพ่อนะคะ ก็อี้เหิงบอกข้าจะไม่ให้อีอูเวยต่อรองอะไรทั้งสิ้น ทั้งสองข้อก็ไม่มีทางให้ อี้เทียนเจียวบอกพ่อว่างั้นอีอูเวยก็ไม่มีวันยอมลงจากตำแหน่งรัชทายาทอีเหิงได้ยินเลยบอกว่างั้นเจ้าก็แกล้งทำเป็นรับปากไปก่อน แล้วให้อี้อูเวยเขียนราชโองการสละตำแหน่งให้พวกเราไว้ก่อน ได้ราชโองการสละตำแหน่งแล้ว พวกเราถึงจะทำตามเงื่อนไขของเขา จากนั้นภาพก็ตัดมาที่ฉินเย่าแล้วก็รั่วหวนนะคะ ที่ขี่หลังนกยักษ์บินมาถึงวังหลวงแล้ว แล้วก็กำลังมองหาอี้อูเวย อี้อูเวยเดินมาออกจากตำหนักมาพอดีค่ะ ก็คือบังเอิญเป๊ะๆเลยนะคะ นี่ทั้งสองคนที่อยู่บนฟ้านะคะ บนหลังนกก็มองเห็นอี้อูเวยค่ะ แล้วก็เลยกระโดดจากฟ้าลงมายังพื้นดินนะคะ อันนี้ก็ ตกใจอยู่นะคะ วิชาตัวเบาระดับเทพเลยนะคะ ทันใดนั้นค่ะ ทหารมากมายก็มาล้อมทั้งสามคนไว้นะคะ ก็สู้กันชุลมุนเลยค่ะ อุตลุดอีกแล้วนะคะ นี้รั่วหวนก็ใช้พลังค่ะ ส่งอีอู้เว่ยกับฉินเย่าขึ้นไปบนหลังของนกยักษ์ที่อยู่บนฟ้านะคะ ก็คือพิ้วขึ้นไปเลยค่ะ จากนั้นตัวเองก็เหาะขึ้นไปที่นกยักษ์นะคะ แต่พวกทหารน่ะยิงธนูใส่ค่ะ ทำให้รั่วหวนถูกธนูอาบยาพิษนะคะ แทง ฉึกก่อนที่อี้อูเหวยจะคว้าข้อมือของรั่วหวนไว้ได้ค่ะ แล้วก็รีบดึงขึ้นมานะคะ บนหลังนกด้วยกันค่ะ แล้วทั้งสามคนก็รีบ ขี่นกยักษ์นะคะ กลับมาที่จิวฮวาเหมินนะคะ นี้ซื่อคงหมิงเย่ค่ะ ที่เป็นผู้ช่วยขององค์ชายเสี่ยวลู่นะคะ องค์ชายเสี่ยวลู่ใช้ให้มาฆ่าอีอูเหวยจำได้ไหมคะ ในวังนะ ก็แอบมาถึงวันเดียวกันพอดีค่ะ ก็เห็นเหตุการณ์นะคะ ก็เลยรีบกลับไปรายงานองค์ชายเสี่ยวลู่นะคะ จากนั้นค่ะภาพตัดกลับมาที่จิวฮวาเหมินนะคะ อีอู้เหวยอ่ะก็รีบอุ้มลั่วหวนค่ะที่ถูกธนูพิษนะคะ ไปให้อาจารย์ม่อซางรักษา นี้ฟานเลอก็โวยวายใหญ่เลยค่ะที่รั่วหวนบาดเจ็บนะคะ นี่อาจารย์ม่อซางก็พูดขึ้นว่านอกจากแผลจากลูกธนูมีพิษแล้วอ่ะก็ไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วงอีอูเหวยละอายใจค่ะที่รั่วหวนต้องมาบาดเจ็บเพราะไปช่วยตนเองนะคะ จึงบอกทุกคนว่าจะดูแลรั่วหวนเอง แต่ฉินเย่าก็บอกว่าฉินเย่ากับม่อชิงเฉิงอ่ะจะดูแลพี่รั่วหวนเอง พวกท่านเป็นผู้ชายคงไม่สะดวกที่จะมาอยู่ดูแลพี่รั่วหวน ฉินเหวินเทียน ฟานเลอร์และอี้อูเหวยนะคะ เห็นด้วยค่ะ ก็ทั้งสามคนนะคะ สามชายหนุ่มก็เลยออกไปจากข้างนอกค่ะ ออกไปนอกห้องนะคะ จากนั้นภาพตัดมาที่ในวังนะคะ อุปราชอี้เหิงอ่ะก็รู้ว่ามีคนมาช่วยอีอู้เหวยไปแล้วก็หงุดหงิดค่ะ แต่ก็พูดขึ้นว่าอีอู้เหวยไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง เปรียบเสมือนขยะชิ้นหนึ่ง ทำอะไรก็ไม่ได้ แต่ข้าหงุดหงิดที่เป็นฝีมือของจิวฮวาเหมินอีกแล้วนี่สิ มันช่างน่ารำคาญจริงๆ จากนั้นนะคะ ภาพก็ตัดมาที่หนูไปชิงค่ะ ไปชิงนะคะ พบกับปีศาจหมาป่าค่ะหมาป่าผีนะคะ ตัวนี้ ไปชิงถามปีศาจหมาป่าผีว่าทำไมถึงยังไม่ยอมให้ยาถอนพิษกับนางสักที ปีศาจหมาป่าผีก็พูดขึ้นว่าหากฉินเหวินเทียนกินยาพิษผงจันทราไปหมดแล้ว หินวิญญาณดวงดาวจะต้องแยกออกจากร่างของฉินเหวินเทียนแล้ว แต่นี่มันยังไม่สำเร็จ เจ้าจะได้ยาถอนพิษได้อย่างไร ไปชิงก็สาดผงพิษค่ะไปที่ปีศาจหมาป่าผีนะคะ แล้วก็ถือโอกาสหนีออกไปค่ะนี่ปีศาจหมาป่าผีก็ไล่ตามไปชิงนะคะ นี่สัตว์ศักดิ์สิทธิ์ของม่อชิงเฉิงค่ะ ก็เห็นเหตุการณ์นี้โดยตลอดเลยนะคะ เจ้าทุเรศน้อยจึงรีบไปตามคนให้ไปช่วยไปชิงค่ะ เจ้าทุเรศน้อยนะคะ มาพบกับฉินเหวินเทียนแล้วก็ม่อชิงเฉิงระหว่างทางพอดีนะคะ จึงบอกให้ทั้งคู่รีบไปช่วยไปชิงที ฉินเหวินเทียนกับม่อชิงเฉิงรีบไปช่วยไปชิงค่ะ ก็ช่วยไว้ได้ทันเวลาพอดีเลยนะคะ ก่อนที่ปีศาจหมาป่าผีจะฆ่าไปชิง หลังจากไปชิงฟื้นขึ้นมาค่ะ ทุกคนก็ถามไปชิงว่าไปพบกับปีศาจได้ยังไง ไปชิงก็บอกไปว่านางแค่เบื่อและออกไปเดินเล่นในป่า แล้วก็บังเอิญไปเจอปีศาจนะคะ ก็คือไม่ได้บอกความจริงว่านัดมาพบกันนะคะ มอชิงเฉิงสงสัยค่ะ แต่ก็ไม่ได้ถามอะไรต่อนะคะ ฉินเหวินเทียนบอกให้ไปชิงอ่ะพักผ่อนซะจากนั้นก็ออกไปกับม่อชิงเฉิงค่ะ ม่อชิงเฉิงก็พูดกับฉินเหวินเทียนว่าเนี่ยมันมีความผิดปกตินะเกี่ยวกับเรื่องนี้ และข้าคิดว่าปีศาจหมาป่าเนี่ยก็ต้องเป็นคนเดียวกับที่มาฆ่าอาจารย์ผู้อาวุโสแน่ๆเลย ม่อชิงเฉิงก็บอกฉินเหวินเทียนว่าข้าต้องไปรายงานให้อาจารย์เหลินรู้เรื่องนี้ ว่ามีบุคคลภายนอกบุกรุกเข้ามายังจิวฮวาเหมินฉินเหวินเทียนบอกให้ม่อชิงเฉิงระวังตัวมากๆ ม่อชิงเฉิงรับปากนะคะ แล้วก็บอกให้ฉินเหวินเทียนดูแลไปชิงให้ดี ข้ามีอะไรบางอย่างที่ต้องไปทำ แล้วม่อชิงเฉิงก็ไปจากฉินเหวินเทียนค่ะ เพื่อไปหาอาจารย์เหลินนะคะ แล้วก็เล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้อาจารย์เหลินฟัง จากนั้นค่ะ ภาพตัดมาที่อาจารย์ม่อซางนะคะ เรียกฉินเหวินเทียนมาคุยค่ะ เรื่องการแข่งขันคัดเลือกอัจฉริยะยอดฝีมือนะคะ ไปช่วยผนึกดาบปีศาจในเมืองกระบี่ศักดิ์สิทธิ์ อาจารย์ม่อซางก็บอกฉินเหวินเทียนว่า อาจารย์เจียงแห่งกลุ่มม้าศึกสวรรค์ทะเลาะกับอาจารย์ในกลุ่มอื่นๆ ที่ไม่เห็นด้วยกับอาจารย์เจียงที่จะนำลูกศิษย์ไปใกล้ชิดกับทางวังหลวง คือจะไปเล่นการเมืองนะคะดังนั้นข้าก็จึงหวังว่าเจ้าจะต้องชนะการประลองในครั้งนี้ เจ้าต้องเอาชนะลั่วเซียนซุย เพื่อข่มอาจารย์เจียงและคนอื่นๆในกลุ่มนั้น อ่ะ พูดชื่อผิดค่ะ เจ้าต้องเอาชนะลั่วเชียนชิวนะคะ เพื่อข่มอาจารย์เจียงและคนอื่นๆในกลุ่มนั้น เจ้าจะต้องได้ที่หนึ่ง คนที่ได้ที่หนึ่งจะสามารถเดินทางเข้าไปยังเมืองกระบี่ได้โดยตรงเลยทันที ตำแหน่งที่ตั้งของเมืองกระบี่นี้เป็นความลับที่เส้นทางที่จะไปสู่ดินแดนแห่งแดนกระบี่สามารถจะเห็นได้ต้องใช้ทั้งหยกของต้าอี้ หยกของต้าเฉวียอินด้วยกันสองอันนะคะ มาประกบกันเท่านั้น ภายในดาบปีศาจมีหัวใจปีศาจดึกดำบรรพ์อยู่ มีพลังสูงมากอย่างไม่มีที่สิ้นสุด หากได้ฝึกวิชาที่นั่นจะมีประโยชน์มาก แต่ก็มีอันตรายมากด้วยเช่นกัน มีคนรอดชีวิตกลับมาเพียงคนเดียวในรอบหลายๆปีที่ผ่านมา ข้า ม่อซาง ไม่ต้องการให้ลั่วเชียนชิวชนะเลิศ ผู้ที่ชนะการประลองจะได้เดินทางขึ้นชั้นเจ็ดของหมู่ตึกเทียนซิง ได้ด้วยอัตโนมัตินะคะ คือระดับของพลังเทพก็จะพุ่งปูดไปเลยนะคะ ที่ชั้นเจ็ดของหมู่ตึกเทียนซิงนะคะ เจ้าฉินเหวินเทียนต้องทำมันให้ได้ จากนั้นนะคะ ภาพก็ตัดมาที่เย่อูชวีค่ะ ไปหาไปชิวชวีนะคะ แต่ไปชิวชวีพูดจาแบบไม่อยากคุยกับเย่อูชวีค่ะ ก็แสดงท่าทีว่าเย่อูชวีไม่มีความจริงใจ ทั้งคู่ก็ทะเลาะกัน เย่อูชวีเดาว่าไปชิวชวีคงไปรู้อะไรมาแน่นอน เขาจึงเดินทางไปหาศิษย์พี่ใหญ่ชูเหมิงค่ะ เย่อูชวีถามชูเหมิงว่าพูดอะไรกับไปชิวชวี ว่าอะไรเขาลับหลัง ชูเหมิงก็พูดขึ้นว่าเขาไม่เคยว่าอะไรเย่อูชวีลับหลัง เย่อูชวีหาว่าชูเหมิงอ่ะชอบไปชิวชวีนะคะ แต่ชูเหมิงอ่ะก็ปฏิเสธค่ะ เย่อูชวีไม่เชื่อทั้งคู่ก็เลยทะเลาะกันนะคะ แล้วก็แยกย้ายค่ะ นี่ภาพก็ตัดไปที่ไปชิวชวีค่ะ ตัวต้นเหตุนะคะกำลังนั่งเอ่อนั่งจุ๊บไก่แกะสลักไม้อะค่ะ ก็คือเป็นของขวัญที่ฉินเหวินเทียนเคยให้นางตอนสมัยเด็กๆอะนะคะ ก็เอามานั่งจุบๆมานั่งลูบคำ ก็อืมคิดถึงนะคะ คิดถึงฉินเหวินเทียนค่ะ นี่ไปชิวชวีก็เศร้านะคะ ก็คิดถึงเรื่องราวเก่าๆตอนเป็นเด็กกับฉินเหวินเทียนนะคะอืม ภาพตัดมาที่องค์ชายเสี่ยวลู่ค่ะ ผู้ช่วยขององค์ชายเสี่ยวลู่นะคะ ซื่อคงหมิงเย่เนี่ย ก็ เอ่อเห็นองค์ชายเสี่ยวลู่ไม่มีความสุขนะคะ ก็จึงตัดสินใจไปหาฉินเย่าที่จิวฮวาเหมินค่ะ แล้วก็เตือนฉินเย่าว่าต่อไปเนี้ยห้ามไปพบกับองค์ชายเสี่ยวลู่อีก เฮ้ยฉินเย่าก็รับปากนะคะ คือรับปากแบบงงๆค่ะ อืม คนดูก็งงค่ะว่าองครักษ์ทำไมต้องมาบอกฝ่ายหญิงนะคะ ต้องไปบอกคนของตัวเองไหมอ่ะ องค์ชายเสี่ยวลู่นะคะ แล้วก็ อืม อัดว่าออกแนวจิตนะคะ <laughs> คนนี้คือผู้ช่วยขององค์ชายเสี่ยวลู่เขาชอบแขวะฉินเย่านะคะ นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง WANSUGAR Love Chinese Novel and Series เพื่อจะได้ไม่พลาดชมเรื่องราวดีๆนะคะ แอดหวานอัปโหลดวิดีโอทุกวันจันทร์ พุธ และศุกร์ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ